ฉันเพิ่งค้นพบหลังจากที่ฉันซื้อสิ่งนี้ การซ่อมแซมเสื้อผ้ารองเท้าและซิปผ้าปูที่นอนสำหรับเด็กเป็นเรื่องง่ายมาก เมื่อก่อนเย็บด้วยเข็มกับด้ายไม่สะดวกเลย ด้วยวิธีนี้คุณไม่จำเป็นต้องเย็บและซ่อมแซมที่บ้านอีกต่อไปและประหยัดเงินได้มากมายอย่างง่ายดาย วัสดุเหล็กทั้งหมดไม่เป็นสนิมซักได้ใช้ได้ทั้งเสื้อผ้ารองเท้ากางเกงและสิ่งทออื่นๆ ด้วยชุดเครื่องมือติดตั้งกระดุมห้าง่ามอเนกประสงค์นี้คุณสามารถตอกกระดุมได้ที่บ้านสั่งซื้อวันนี้แถมกระดุมคีมกล่องเก็บหนึ่งร้อยชุด ไม่ต้องเย็บให้เปลืองแรงก็ได้สแนปสวยๆง่ายๆ ใช้งานง่ายรวดเร็วไม่เจ็บมือแข็งแรงทนทาน หลังจากใช้ชุดคลิปเย็บผ้าห้าชิ้นนี้จะรู้ ปรากฏว่าการซ่อมซิปของเสื้อผ้ารองเท้าและผ้าปูเตียงนั้นง่ายมาก มันโง่มากที่จะใช้เข็มและด้ายมาก่อน มีมัน ประหยัดเงินเป็นจำนวนมากได้อย่างง่ายดาย ใช้งานง่ายมาก เพียงแค่กดเบาๆและติดตั้งเร็วในหนึ่งวินาที ซ่อมแซมเสื้อผ้าทุกชนิดได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องเย็บ ใช้งานง่ายรวดเร็วไม่เจ็บมือแข็งแรงทนทาน ใช้เย็บเสื้อผ้ากางเกงซิปคอรองเท้าผ้าปูเตียงและอื่นๆที่บ้านได้เลย คลิปเย็บผ้าสำหรับคนขี้เกียจรุ่นฮิตทั่วโลก ผู้ช่วยทำงานบ้านอย่างดี ตอนนี้ขายโดยตรงจากโรงงานจำนวน หนึ่งร้อย ชุด ซึ่งเพียงพอสำหรับใช้ในบ้าน คุณรู้ไหมซิปของผ้าปูที่นอนของคนส่วนใหญ่หักและพวกเขายังคงเย็บด้วยเข็มและด้ายอย่างโง่เขลา ตอนนี้คนฉลาดกำลังใช้ชุดหัวเข็มขัดห้าง่ามนี้